ครับ
ก็เป็นยังไงบ้าง
ครับก็ ในฐานะของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา แล้วก็ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ เราจะมีการจัดการแข่งขัน extreme ที่หาดใหญ่นะฮะ ในช่วงวันที่ 7 ถึงวันที่ 10 เมษายน 2022 หรือ 2565 ก็ขอเชิญชวนครับว่าให้ น้องๆเยาวชนที่คิดว่าตัวเองมีความสามารถ ให้ไปร่วมการแข่งขันได้นะฮะ ที่หาดใหญ่ในวันที่ 7 ถึงวันที่ 10 ส่วนการที่จะสมัครหรืออย่างไรอะไรยังไง ก็ขอให้ สอบถามหรือติดตามทางเว็บไซต์ดูว่าเราจะมีการประกาศให้สมัครได้เมื่อไหร่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยการที่เราไปจัดกีฬา extreme ที่หาดใหญ่ก็ต้องการจะ ให้น้องๆเยาวชนเนี่ยมีเวทีในการแสดงออกถึงความสามารถ ในเรื่องของสเก็ตบอร์ดนะครับ หรือ อะไรนะ rolling skate หรืออะไรประมาณนั้นนะเกี่ยวกับ extreme 3-4 ชนิดกีฬาตรงนี้ ก็อยากจะให้มีเวทีลงที่สำคัญไปกว่านั้น เรามี ผู้ฝึกสอนระดับโลกนะครับ 3 ท่านมาเพื่อทำการอบรมให้กับทางโค้ชของประเทศไทย หรือผู้ฝึกสอนคนไทย ให้กับน้องๆเยาวชนที่เป็นนักกีฬา ให้กับผู้ปกครองของ นักกีฬาเนี่ยได้รู้ว่าวิธีการที่ถูกต้องในการฝึกซ้อมต้องฝึกซ้อมอย่างไร การป้องกันตัวต้องป้องกันตัวอย่างไร เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ขอเชิญชวนครับ เรามี โค้ชระดับโลก 3 ท่านมาทำการอบรมให้กับเราและให้ความรู้กับเรา เพราะฉะนั้นผมถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สุด ที่เราจะเชิญทั้ง 3 ท่านนี้มาได้ไม่ใช่ง่าย และเราสามารถได้รู้ว่าเขาเนี่ย เป็น ผู้ฝึกสอนที่สอนตั้งแต่ต้นจนไปสู่ระดับโลกได้อย่างไร ผมคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องเรียนรู้เป็น step by step หรือเป็นขั้นเป็นตอนไป เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนนะครับ ไปเที่ยวหาดใหญ่กัน ไปหาอะไรอร่อยอร่อยที่หาดใหญ่ และไปดูเมืองเก่าที่สวยงามใน3วัฒนธรรมของจังหวัดสงขลาก็คือวัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมมุสลิม และวัฒนธรรมจีนโบราณนะครับ ซึ่งเป็นอายุมาก็เป็นพันปีแล้ว เพราะฉะนั้นผมอยากจะเชิญชวนให้พวกเราไปเอาเยาวชนไปแข่งขันที่หาดใหญ่ แล้วก็เชิญชวนให้ไปลองลิ้มรสอาหารในหาดใหญ่และสงขลา แล้วก็ไปชมเมืองเก่าในสงขลานะครับ แล้วไปดู ชายหาดที่แสนจะสวยงามไม่ว่าจะเป็นหาดชลาทัศน์หรือแหลมสนของจังหวัดสงขลาผมเชื่อว่าที่แหลมที่ชายหาดตรงนี้เนี่ย ไม่ได้แพ้พัทยาไม่ได้แพ้สมุยไม่ได้แพ้ภูเก็ตไม่ได้แพ้กระบี่และไม่ได้แพ้พังงาก็ขอเชิญชวนซึ่งใครไม่รู้คิดว่า ชายหาดหรือการท่องเที่ยวริมทะเลเนี่ยมีเฉพาะภูเก็ตพังงากระบี่หรือพัทยายังมีจังหวัดสงขลาอีกจังหวัดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนครับ
ค่ะ งานนี้นี่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจอุตสาหกรรมและก็การกีฬายังไงบ้างคะ
เรื่องของ เศรษฐกิจหมุนเวียนผมเชื่อว่าน่าจะมีน้องๆนักกีฬาประมาณสัก 2,000 คน กับผู้ติดตามแล้วก็ผู้ปกครองก็น่าจะ ต่อหนึ่งนักกีฬาก็น่าจะมี5 คนที่ร่วม คณะเดินทางนะฮะ 2,000 คนเราก็จะมีประมาณสัก 10,000 คน นะครับถ้า 10,000 คนตรงนี้เนี่ยเราได้สัก 2,500 ถึง 5,000 บาทเราก็จะมีเงินหมุนเวียนเนี่ยถึง 30 ถึง 50 ล้านบาทแต่ถ้าหากว่าคุณเที่ยวนานต่อไปกว่านั้นก็อาจจะทะลุไปถึง 70-80 ล้านบาทซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นการ ขับเคลื่อนและเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดสงขลาได้ครับ
ขอความมั่นใจในคนที่จะไปร่วมงานนะคะในมาตรการการป้องกัน
เรื่องของการจัดการกิจกรรมของการแข่งขันกีฬาของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ มาตรการที่สำคัญที่สุดคือผู้ที่จะเข้าชมการแข่งขัน ผู้ที่จะเข้าร่วมการแข่งขัน เราขอให้มีการตรวจ ATK ก่อนเข้างานทุกวัน ไม่ใช่ตรวจแล้ว 72 ชั่วโมงแล้วค่อยเข้าไม่ใช่ครับขอให้ก่อนเข้างานทุกวันเพราะวันนี้ การติดหรือการแพร่ระบาดของโควิด -19 วันนี้ไม่ติดแต่พรุ่งนี้อาจจะติดก็ได้เพราะฉะนั้นเราขอความร่วมมือนะครับขอความกรุณาว่า เราจะตรวจ ATK ให้ทุกวันเพราะฉะนั้นเรื่องของ ATK ผมก็จะพยายามประสาน แล้วก็ขอสปอนเซอร์ว่าเราจะตรวจ ATK ให้ฟรี นะครับเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นการป้องกันนะครับ
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครั้งแรกของความร่วมมือระหว่างสมาคมกีฬาเอ็กซ์ตรีมแห่งประเทศไทยและสมาคมกีฬากระดานโต้คลื่นแห่งประเทศไทยในการจัดการแข่งขันกีฬาเอ็กซ์ตรีมระดับประเทศชิงเงินรางวัลกว่า 500,000 บาทณ เมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในรายการ Hatyai Extreme Fastival 2022 สุดมันไปกับการแข่งขันเอ็กซ์ตรีม 3 ชนิดกีฬาสเก็ตบอร์ดกีฬาสตรีทยอดนิยมติดอันดับโลก inline speed skate กีฬาสตรีทท้าทายสุดมันและพลาดไม่ได้กับการแข่งขันเซิร์ฟสเก็ตบน wave ramp ความยาว 16 เมตรภายใต้กติกามาตรฐานการแข่งขันระดับสากลชมภาพบรรยากาศการแข่งขันแบบสดๆทุกวันได้ที่ Facebook Fanpage Hatyai Extreme Fastival จัดณลานหาดใหญ่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่วันที่ 7 ถึง 10 เมษายน 2565 สนับสนุนการแข่งขันโดย